สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Youpik ทุกคนนะคะ มีคำถามอีกแล้วค่ะ คำถามของน้องๆถามเข้ามาว่าพี่เอขาหนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าYoupik ได้มีการจัดโปรโมชั่นยังไง แล้วในแต่ละวันมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง หรือในแต่ละสัปดาห์มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เพราะว่าหนูอะไม่ได้อยู่ในทีมของพี่เอ คราวนี้พอไม่ได้อยู่ในทีมพี่เอ พี่เอเข้าใจเลยนะ ก็คืออาจจะไม่ได้มีการอัปเดตหรือไม่ได้รู้ข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เอบอกก่อนค่ะว่าไม่ว่า ใครก็ตามที่ฟังวิดีโอพี่เออยู่ในตอนนี้นะคะ คุณอยู่ทีมไหนก็แล้วแต่หรือคุณทำ Youpik อยู่หรือเพื่อนของคุณชวนคุณมาทำ Youpik แล้วเพื่อนของคุณอาจจะไม่ทำแล้วก็ตามหรือเขาไม่ได้ส่งข้อมูลให้กับเราว่าสัปดาห์นี้มีโปรโมชั่นอะไรใน Youpik หรือวันนี้มีสินค้าอะไรที่กำลังจัดรายการราคาพิเศษลด 70% ลด 80% อย่างนี้นะคะ หรือมีค่าคอมมิชชั่นคูณ 2 เท่านะคะ เราไม่รู้เลย แล้วเราจะติดตามยังไงล่ะ เพ่บอกก่อนค่ะ มีตัวไอคอนเด็ดๆสำคัญที่เราต้องพลาดไม่ได้ และในแต่ละวันเราจะต้องมาเช็คนะคะ เช็คข้อมูล เช็คโปรโมชั่น เช็คคอนเทนต์จาก Youpik นั่นก็คือในเรื่องของ feed ค่ะ ตัวของ feed นะคะ อยู่ที่ไหนในการเช็คข่าวสารของ Youpik เรามาดูที่หน้าแอปกันเลย ทุกคนอยากให้ทุกคนดูตรงที่ด้านล่างสุดนะคะ เราจะเห็นมีหน้าหลักถูกไหม หน้าที่2คือ feed feed นี่คือ feed ข่าวทุกอย่างบน Youpik เรากดเลยค่ะ นี่ วันนี้เราดูก่อนเลย พี่เอเลื่อนมาข้างบนสุดก่อนเลยนะคะ พอดีเมื่อเช้าพี่เอเพิ่งดู feed ข่าวตอนนี้เพิ่งลงเลยทุกคนเห็นไหมคะ วันนี้พี่เออัดวิดีโออยู่ตอนนี้คือวันที่ 13 เมษายนนะคะ ฉะนั้น feed ข่าวตรงนี้เขาเพิ่งลงให้พี่เอตอนเวลา 9 โมงเช้านะ ข่าวแรกนะคะ ก็คือ feed ข่าวเกี่ยวกับรูปตึงเครื่องสำอางที่จัดเครื่องสำอางเด็ดๆเห็นไหมคะ เขาบอกว่าถ้าเราอยู่บ้านเราก็สวยได้ แคมเปญเด่นใครเห็นเป็นต้องแชร์ ฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าตอนนี้มีสินค้าในการจัดรายการเนี่ยลดราคาสูงสุดอยู่ที่ 61% แล้วเราทำยังไงล่ะ ตัวเราก็อยากรู้ข้อมูลตรงนี้ แล้วเราก็อยากที่จะแชร์ข้อมูลตรงนี้ออกไปให้เพื่อนเรา แต่พี่เอบอกกับทุกคนแล้วนะคะว่าวันนี้พี่เอต้องการที่จะอยากได้ shopper อยากได้คนที่มาช็อปสินค้าของเรานะ พี่เอจึงชอบที่จะแชร์สินค้าทุกอย่างเนี่ยผ่านช่องทางของไทม์ไลน์เรามาดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวพี่เอจะแชร์คอนเทนต์นี้ยังไงบ้าง วิธีแรกนะคะ step แรกที่เราจะแชร์ แล้วเรารับข่าวสารไปด้วยนะคะ อันดับแรกคือเราไปที่ตรงดาวน์โหลดก่อน เรากดดาวน์โหลดนะคะ แล้วเราก็กดตัวปุ่มสีแดงเลยดาวน์โหลด แสดงว่าเราดาวน์โหลดรูปทุกรูปมาเรียบร้อยแล้วเนาะ step ที่2เราไปที่ปุ่มแชร์ค่ะ ถ้าเราแชร์แบบคอนเทนต์แบบนี้ให้ได้เลยนะ ถ้าเราแชร์คอนเทนต์แบบนี้ เพจะแชร์วิธี 2 แบบนะ แชร์แบบแรกคือเจาะจงไปให้กับเพื่อนคนนั้นของเราเลย เพไปที่ไลน์ก่อน แล้วเพก็เลือกเลยว่าเพแชร์ไปให้พี่โต้ง แล้วกดแชร์ ทุกคนเห็นไหมคะว่าพอกดแชร์มันจะขึ้นมาที่หน้าเพื่อนของเราเลยทันทีว่า ตอนนี้เนี่ยมีสินค้าอยู่บ้านต้องสวยนะคะ มีบัชทู มีสินค้าอะไรลดราคาจุกๆ ถ้าพี่เอกดลิงก์เข้าไป นี่เขาจะมีรายการบอกให้กับเพื่อนของเราเลยเห็นไหมคะว่ารายการเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง เขาก็จะมีรายละเอียดคอนเทนต์ให้เรา แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากช็อป เขากดตรงนี้ไปเลยว่า กดตรงนี้นะลูกศรปรากฏเห็นไหมคะว่ามันจะมีรหัสคำเชิญของเราอยู่แล้วนะคะ มีรหัสของเราส่วนตัวของเราเลย แล้วก็จะมีรายการสินค้ามาเต็มเลยค่ะว่าเขาอยากช็อปตัวไหนบ้าง ถ้าเพื่อนของเราเห็นแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้นะ เขาเข้าไปกด สมมติว่าเขาเข้ามากดตัวนี้ก่อน palette ตัวนี้นะคะ เห็นไหม palette ตัวนี้ดันเป็นสินค้าอะไรคะ Youpik Choice แสดงว่าใครก็ตามที่ช็อปสินค้า palette ตัวนี้นะคะ ในการแต่งตาหรือว่าเอามาปัดแก้มเนี่ย ตัวนี้ถ้าเขาช็อปปุ๊บเขาเป็น Youpikker ทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขา ไม่ได้กลับมาที่ใหม่นะ เพคลิกไปตรงนี้ใหม่ ตรงนี้เขาจะเขียนเลยว่าช็อปตัวนี้เนี่ยเป็น Youpikker ทันที แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็น Youpikker ล่ะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าสินค้าเหล่านี้ลดราคาสูงสุดให้เราอยู่ที่ 791 บาท สมมุติพี่เอไปเช่นเดียวกันเนี่ย มี palette มีสินค้าหลายตัวเลยนะคะ ถ้าพี่เอต้องการซื้อตัวนี้ น้ำยาทำความสะอาดแปรง ตัวนี้เนี่ยคือน้ำยาทำความสะอาดแปรงเห็นไหมคะ เขาก็จะสอนเราว่าเวลาเราซื้อน้ำยามา เราจะทำความสะอาดแปรงของเรานะคะ อย่างไรนะ นี่ตัวนี้ราคานะคะจาก 190 บาท เหลือ 150 บาท แล้วเราได้ cashback ด้วย 11 บาท เราอยากแชร์เราก็กดแชร์เลย ให้เพื่อนของเราเป็นทีละรายการก็ได้ แสดงว่าเวลาเรารับข่าวสารต่างๆอะค่ะ ให้เรากดมาดูที่ feed นะคะ จะมีข่าวสารแต่ละวันว่าวันนี้มีสินค้าอะไรจัดโปรโมชั่นให้เราได้ จะเป็นคอนเทนต์ดีๆให้กับเรา มีรูปสวยๆด้วยนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ พี่เอยกตัวอย่างอันนี้แล้วนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าพี่เอกดดาวน์โหลดในการเซฟรูป หลังจากนั้นพี่เอกดไปที่แชร์ พี่เอแชร์ไปไหน Facebook ส่วนตัวพี่เอก็ได้นะคะ หรือว่า Facebook Page Facebook ที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการคอนเทนต์ แต่ตอนนี้พี่เอจะแชร์อีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถสร้างเป็นคอนเทนต์ได้เลยนะ แล้วเขาทำรูปสวยไว้แล้วด้วยค่ะ เราไม่ต้องไปแต่งรูปเองทำอะไรอีกแล้วนะ พี่กดคำว่าคัดลอกข้อมูล พี่กดคัดลอกข้อมูล แล้วพี่ไปไหน พี่ไปที่หน้า Facebook Page ของพี่เอนะคะ นี่ Facebook Fanpage ของพี่เอ นี่คือหน้า Facebook Fanpage ของพี่เอใช่ไหมคะ พี่กดมาคำว่าเผยแพร่ แล้วพี่เอก็เลือกไปที่รูปก่อน พี่เอเลือกไปที่รูปภาพ แล้วพี่เอก็เอาคอนเทนต์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ นี่คอนเทนต์เมื่อสักครู่นี้ แล้วพี่เอก็กด เห็นไหมคะว่ารูปภาพคอนเทนต์มาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นพี่กดแล้วเอาข้อมูลมาวาง นี่มันจะมีข้อมูลให้กับเราเลยนะคะเนี่ยมีข้อมูลให้กับพี่เอเรียบร้อยแล้วพี่เอทำยังไงต่อพี่เอก็ทำการ Copy เลือกข้อมูลตรงนี้ที่มันเป็นลิงก์อะค่ะ ตัดออก ตัดข้อมูลตรงนี้ออก แล้วพี่เอก็เอามาใส่ข้างบนนะคะ อยู่บ้านก็ต้องสวยไหนจะต้องประชุมกับเพื่อนร่วมงาน ไหนจะลูกค้าอีกนะคะ แล้วคราวนี้เราจะเอาข้อมูลคอนเทนต์ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ พี่เอจะเอาคอนเทนต์นะคะ พี่เอจะลบ พี่เอเอาตัวนี้มาวางก่อน พี่เอเอาตัวเมื่อกี้ที่เพตัดมาวางก่อนนะคะ แล้วพี่เอก็เอาลบตัวนี้ออก พี่ขอสร้างคอนเทนต์แล้วแต่น้องๆนะคะ พี่บอกว่าอยู่บ้านก็ต้องสวย มาสวยให้สุดแถมยังมีโปรเด็ดจากแบรนด์ดังอย่างบัชทูลดจุกๆ 61% นะคะ แถมได้เงินคืนสูงสุด 164 บาท อย่ารอช้าไปช็อปกันเลย แล้วก็มีคลิกลิงก์ให้ใช่ไหมคะ แล้วพี่เอก็กดดำเนินการต่อเผยแพร่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า Facebook Fanpage ของพี่เอนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เรามาดูเห็นไหมคะ หน้า Facebook Fanpage ของพี่เอก็จะเกิดคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูเห็นไหมคะว่ามันมีลิงก์ให้กับเพื่อนของเราด้วยนะคะ แล้วยังไงต่อ เพกดถูกใจของตัวเองก่อน เราสามารถมากดที่รูปได้เลย เห็นไหมคะว่าจะมีรูปเต็มเฟรมของเราแบบนี้เลยนะ นี่ จะมีรูปเต็มเฟรมแล้วเพื่อนของเราเนี่ย หรือคนที่เขาดูในเพจของเมย์เนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ มีสินค้าตัวนี้นะคะ จากราคา 2,700 เหลือ 2,200 นะ ถ้าเราซื้อตัวนี้นะ หรือเราแชร์ตัวนี้ไป เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น 164 บาทเลยค่ะ นี่มีตัวของ palette นะคะ สีสวยๆ โทนสีน้ำตาล ส่วนตัวนี้จะเป็นโทนแบบสดใสหน่อยนะคะ รับช่วงเทศกาลของซัมเมอร์ช่วงนี้นะ เห็นไหมคะ มีแป้งให้กับเรานะคะ มีในส่วนของอายไลเนอร์ให้เราด้วย แล้วก็น้ำยาเมื่อสักครู่อะค่ะ น้ำยาล้างแปรงนะ แล้วก็แป้ง เห็นไหมคะว่ารูปภาพที่คอนเทนต์ตรงนี้มันจะสวยมากเลยนะ ทุกคนเห็นไหมคะนี่เห็นไหมพี่เอก็ทำแล้ว ฉะนั้นตัวนี้อย่าลืมนะคะในทุกๆวันนะคะ เราสามารถแชร์สินค้าแล้วรับข่าวสารรับคอนเทนต์ดีๆจาก Youpik ได้โดยการกดไปที่ feed นะคะ อย่าลืมดูข่าวสารในทุกๆวันนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยจะมีข่าวสารอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่เอกลับไปที่หน้า Youpik นะคะ เห็นไหมคะว่า Youpik เนี่ยเพิ่งเริ่มลงข่าวสารตัวนี้ feed โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ย เริ่มลงตอน 9 โมงเช้าแล้วเรามาดูอย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะ ก็จะมี feed เกี่ยวกับ trick ดีๆกับ Youpik เพเปิดให้ดูเห็นไหมคะ ว่าโหลดแอป Youpik มาเนี่ยค่ะ เขาจะมีคอนเทนต์แบบนี้ว่าโหลดแอป Youpik มาแล้วควรทำอย่างไรต่อ นี่ก็คือมีวิธีการในการสอนเรา เราสามารถ save รูปของเรานะคะ save คอนเทนต์ข้อมูล แล้วไปโพสต์ผ่านช่องทางต่างๆของเราในการแจ้งข่าวสารให้กับเพื่อนของเราได้เลยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรที่จะเข้ามาดูในทุกๆวันนะคะ เห็นไหม มีรายการจัดรายการ มีสินค้าที่แนะนำ มีข้อคิดคำคมอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น Youpik จะมีคำคมให้กับเราว่า ถ้าไม่เริ่มต้นก็ไม่มีวันสำเร็จ ฉะนั้นเพอยากบอกทุกคนว่าเริ่มต้นง่ายๆกับแอป Youpik สร้างรายได้จากที่บ้านของคุณกันสิคะ รับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ในทุกๆวันกับวิดีโอของพี่เอนะคะ เพจะมีข่าวสารที่มาแบ่งปันให้กับทุกคนในการเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกันค่ะ และเราสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ และเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าติดตามเลยจ้า